มีหลายๆท่านนะคะที่ได้รับผลกระทบจากการใช้ยา เคมีบำบัดเนาะโดยเฉพาะยากลุ่มที่เรียกว่าเมโทเทรกเซตนะคะซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยเนได้พูดถึงงานวิจัยการใช้เบต้ากลูแคน ในผู้ที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องซึ่งในงานวิจัยเนี่ยก็ได้มีการใช้หนูนะคะทดลองด้วยการให้ได้รับยาเคมีบำบัดก็คือเมโทเทรกเซตเนี่ยนะคะ ซึ่งหลังจากที่หนูได้รับยาเคมีบำบัด ชนิดนี้แล้วเนี่ยผลปรากฏก็คือหนูเนี่ยก็จะมีภาวะภูมิคุ้มกันที่บกพร่องเมื่อหนูมีภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยหนูก็จะมีการติดเชื้อนะคะก็จะเกิดการติดเชื้อและมีภูมิคุ้มกันของร่างกายหรือเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยลดลง ในการวิจัยนะคะเขาก็จึงนำหนูตัวนี้หลังจากที่ได้รับยาเคมีบำบัดไปแล้วได้มีการมาทานกินเบต้ากลูแคนเข้าไปเนาะกินเบต้ากลูแคนไป5วันนะคะแล้วนำหนูเนี่ยมาดูอีกรอบนึงซึ่งเทียบกันกับหนูที่กินและหนูที่ไม่ได้กินเบต้ากลูแคนแต่ได้รับยาเคมีบำบัด2กลุ่มนะคะปรากฏว่าหนูที่ได้รับยาเคมีบำบัดและมีการกินเบต้ากลูแคนเข้าไปด้วย5วันต่อมาก็พบว่าเมื่อมีการใช้หรือการกินเบต้ากลูแคนเนี่ยผลปรากฏว่า หนูมีเซลล์เม็ดเลือดขาวที่เพิ่มมากขึ้นนะคะอันนี้เป็นงานวิจัยเมื่อครั้งก่อนนะทุกคนแต่วันนี้มาพูดถึงงานวิจัยที่ลึกไปกว่านั้นนะคะลึกไปกว่านั้นก็คือว่าเขาก็มีการแบ่งแยกเป็นกราฟ A B C นะคะซึ่งก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าในร่างกายของเราเนี่ยเราจะมีเซลล์เม็ดเลือดขาวอยู่หลากหลายชนิดแต่มันจะมีเซลล์เม็ดเลือดขาวที่โดดเด่นค่ะมีชื่อว่านิวโทรฟิลและลิมโฟไซต์เนาะซึ่งแมคโครฟาจเป็นด่านหน้าทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะทีนี้เขามีการวิจัยทดลองในหนูด้วยการให้ได้รับยาเคมีบำบัดเหมือนเดิมแต่ว่ามีการทานเบต้ากลูแคนแล้วดูซิว่าไอ้เจ้าตัวนิวโทรฟิลและลิมโฟไซต์เนี่ยมันมีการเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงไปอย่างไรนะคะก่อนอื่นต้องอธิบายแบบนี้ก่อนนะคะว่านิวโทรฟิลเนี่ยเป็นชนิดของเม็ดเลือดขาวนะคะซึ่งนิวโทรฟิลเนี่ยเป็น เม็ดเลือดขาวชนิดที่ มีกองกำลังอยู่เยอะในร่างกายของเรานะคะแต่ถ้าเกิดเขาเพิ่มปริมาณที่มากขึ้นไปกว่าเดิมมากๆเนี่ยมันจะสะท้อนสภาวะให้เห็นว่ามันมีเชื้อแปลกปลอมเข้ามาสู่ในร่างกายรวมถึงมีสารเคมีเนี่ยเข้ามาเยอะนะคะร่างกายก็จะผลิตตัวเม็ดเลือดขาวตัวเนี้ยที่เรียกว่านิวโทรฟิล เพิ่มเข้ามาซึ่งถ้ามันมากเกินในภาวะ ใดภาวะหนึ่งแล้วลดลงไปไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้ามันมากแล้วมันยังค้างเติ่ง มันก็จะเป็นภาวะที่เรียกว่าเป็นมะเร็งเนาะเขาเรียกว่ามีเซลล์แปลกปลอมมีเซลล์มะเร็งภาวะสมดุลทีเร็กภาวะสมดุลมะเร็งแบบนี้นะคะเม็ดเลือดขาวอีกชนิดหนึ่งที่โดดเด่นก็คือชนิดที่เรียกว่าลิมโฟไซต์นะคะลิมโฟไซต์เนี่ยเขาจะเป็นเม็ดเลือดขาวที่มีความสามารถในการสร้างภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียเชื้อแปลกปลอมเชื้อมะเร็งพวกนี้ ซึ่งถ้าเกิดเขามีมากเกินไปเขาสร้างมากเกินไป มันก็จะเกิดการ ผิดปกติได้นะคะถ้ามันมีมากเกินเนาะมันเหมือนกับวันนี้ถ้าประเทศของเราเนี่ยอยู่ในความสงบ ทหารจะไม่ออกมาเต็มพื้นที่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าจู่ๆเราเห็นทหารเนี่ยมาอยู่ตามทุกหัวเมืองเลยนั่นแปลว่ามันเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นทุกคนทีนี้ในงานวิจัยนะคะงานทดลองการใช้เบต้ากลูแคนนะกับผู้ที่ได้รับยาเคมีบำบัดซึ่งเราทราบกันดีว่าผลข้างเคียงของการใช้ยากดภูมิยาเคมีบำบัดหรือยากลุ่มพวกนี้นะคะก็จะมีผลทำให้เกิด เซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยมีการถูกทำลายแล้วก็ถูกทำให้เสียหายลดลงไปซึ่งเซลล์เม็ดเลือดขาวพวกนี้ เขามีบทบาทที่สำคัญแล้วยาเนี่ยนะคะไม่ได้ทำให้เม็ดเลือดขาวลดลงอย่างเดียวบางทีไปทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยมีมากขึ้นไปอีกเวลาที่คนป่วยเนี่ยไม่ได้ป่วยมาจากที่เซลล์เม็ดเลือดขาวอ่อนแออย่างเดียวนะคะบางคนเป็นมะเร็งจากภูมิเพี้ยนก็มีเนาะทีนี้ในงานวิจัยของเบต้ากลูแคนเนี่ยทุกคนดูจากในกราฟนะคะในกราฟ A หลังจากที่มีการกินเบต้ากลูแคนเข้าไปเนี่ย ก็จะสามารถลดการตายของเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดนิวโทรฟิลนะคะเมื่อเทียบกับหนูที่ไม่ได้กินเบต้ากลูแคนนะคะส่วนในกราฟ B การกินเบต้ากลูแคนเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มความสามารถในการจับกินและทำลายสิ่งแปลกปลอมและเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดนิวโทรฟิลเมื่อเทียบกับหนูที่ไม่ได้กินเบต้ากลูแคนสิ่งแปลกปลอมก็คืออย่างเช่นเซลล์มะเร็งพวกนี้นะคะส่วนกราฟ C เนี่ยการกินเบต้ากลูแคนเนี่ยสามารถที่จะลดการตายของเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดลิมโฟไซต์เมื่อเทียบกับหนูที่ไม่ได้กินเบต้ากลูแคนนะคะในงานวิจัยเขาสรุปแบบนี้นะคะว่าการทานเบต้ากลูแคนเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มจำนวนของเซลล์เม็ดเลือดขาวและยับยั้งการตายของเซลล์เม็ดเลือดขาวซึ่งทั้งยัง อีกทั้งยังสามารถกระตุ้นการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวในการไปกำจัดสิ่งแปลกปลอมในหนูที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องจากการได้รับยาเคมีบำบัดนะทุกคนหลายๆท่านอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวเพิ่มทำไมเดี๋ยวลดทำไมเดี๋ยวปกป้องอะไรอย่างนี้เนาะ คือในสรุปให้ฟังแบบนี้ว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยนะคะเขาเป็นสารอาหาร ที่ไปทำให้สมดุลของเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ควรจะมีอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมของแต่ละคนในร่างกายของใครของคนนั้นนะเขาจะไม่ไปกินแล้วทำให้มันมีมากเกินไปซึ่งเม็ดเลือดขาวที่มากเกินเนี่ยก็ใช่ว่าจะดีนะคะเม็ดเลือดขาวต้องมีใน ปริมาณที่สมดุลนะเขาเรียกว่าภูมิ TH1 ซึ่งเขามีความชัดเจนในการที่กระตุ้นให้เกิดสมดุล TH1 ซึ่งเป็นสมดุลที่ภูมิคุ้มกันแข็งแรงปกป้องตัวเองได้นะแต่ถ้ามันมากเกินมันก็จะเป็นภูมิเพี้ยนภูมิต่ำภูมิเกินอะไรพวกนี้ไปหรือว่าเป็นภูมิมะเร็งอะไรแบบนี้เนาะสรุปนะคะนี่แหละคือบทบาทของการใช้เบต้ากลูแคนร่วมกับการใช้ยาซึ่งใครที่ทานยาอะไรใดๆอยู่แล้วกังวลใจว่ามันจะมีผลกระทบต่อภาวะเซลล์เม็ดเลือดขาวในร่างกายของเราที่มันไป บกพร่องหรือว่ามีการผิดเพี้ยนเนี่ยนะคะก็สามารถใช้เบต้ากลูแคนเนี่ยทานร่วมไปได้เลยนะคะไม่ต้องเป็นทางเลือกนะเป็นทางร่วมนะคะร่วมกันไปได้เลยค่ะ จะกินยาอยู่จะไปฉายแสงจะไปเคมีบำบัดหรือใครกินยาอะไรก็ตามสามารถที่จะใช้เบต้ากลูแคนเข้าไปซึ่งในงานวิจัยเนี่ย ระบุชัดเจนนะว่า หนูที่ได้รับยาแล้วกินเบต้ากลูแคนเนี่ย เขาสามารถที่จะปกป้องตัวเม็ดเลือดขาวไม่ให้ทำงานมากเกินไม่ให้ทำงานต่ำก็คือรักษาสมดุลของเซลล์เม็ดเลือดขาวเขามี งานทดลองงานวิจัยในกราฟที่นี้ได้โชว์เอาไปแล้วเนาะสำหรับใครที่สนใจข้อมูลเกี่ยวกับเบต้ากลูแคนเพิ่มเติมก็สอบถามได้ที่หลังคลิปนี้นะ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm